ผลบอลแมนซิตี้ 4-1 ดอร์ทมุนด์เรือใบสีฟ้าฟอร์มเฉียบขยี้เสือเหลืองถ้วย UEFA Champions League ฟิลโฟเดนฟอร์มแจ่มกด 2 ตุง ขณะที่เออร์ลิงฮาลันด์กับไรยันแชกีซัดอีกคนละลูก ช่วยแมนซิตี้เปิดบ้านอัดดอร์ทมุนด์ 4-1 เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพิ่มความมั่นใจก่อนดวลลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2025/66 รอบลีกเฟส นัด 4 ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเมืองแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ วันพุธที่ 5 พฤศจิกายน 2568 จบเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้โชว์ฟอร์มดุเปิดบ้านถล่มโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 4-1 ขึ้นมารั้งอันดับ 4 ในตารางคะแนนรอบลีกเฟส ลงแข่ง 4 นัดมี 10 แต้ม ส่วนเสือเหลืองหล่นไปอยู่ที่ 14 ยังคงมี 7 แต้มจากการลงแข่ง 4 นัด สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของเรือใบสีฟ้า จะเป็นการลงเตะเกมพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญ ซึ่งจะเปิดบ้านรับมือลิเวอร์พูลวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน ขณะที่ดอร์ทมุนด์จะลงเตะเกมบุนเดสลีกาวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน โดยจะออกไปเยือนฮัมบูร์กเอสเฟา